สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแนวแซ่บๆ ครับ ซุปเนื้อน่องลายครับพี่น้อง เนื้อน่องลายเปื่อยๆ ครับ กินกับข้าวเหนียว หรือว่าข้าวสวยร้อนๆ นี่ก็สุดยอดเด้อครับ แซ่บนัวคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ นี่ครับ ทีเด็ดครับมื้อนี้ วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆ เด้อครับ มื้อนี้ได้เนื้อน่องลายมาครับ ประมาณ 7 ขีดครับพี่น้อง เราก็มาหั่นเป็นชิ้น บ่ให้บางหลายเด้อครับ บ่ให้บางบ่ให้หนาพอดี ประมาณนี้ครับ ประมาณครึ่งเซนครับพี่น้อง เนื้องามๆ เลย ถ้ามันตอนใหญ่เราก็ผ่าครึ่งครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เพราะเวลาเราตุ๋นแล้วมันสิหดลงอยู่ อันดับแรกเราก็ใส่เกลือครับ แล้วก็ต้มครับ อันนี้ผมต้มพอให้พวกเลือดพวกสาบคาวเนื้อมันออกนะครับ แล้วก็ตักฟองออกครับ หรือว่าสิตักเอาเนื้อออกมาเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าน้ำแรกเราสิถิ่มเลย ผมบ่เอาเด้อครับ หลังจากนั้นใส่เตาถ่านครับ สิตุ๋นให้มันเปื่อยครับ ใส่ข่าครับ ตามด้วยเนื้อครับ ที่เราลวกไว้นะครับ ผงปรุงรสจักหน่อยนะครับ แล้วก็เกลือครับ หลังจากนั้นผมมาเตรียมหอมหัวใหญ่ครับ ใส่จักสองหัวนะครับมื้อนี้ มะเขือเทศครับ แล้วก็ผักขึ้นฉ่ายครับ อันนี้ไว้ถ้าโรยตอนมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หอมๆ ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ใส่ผักชีนำเลยครับ ส่วนเครื่องเราก็สิมาเพิ่มความหอมครับ อันนี้ผมใส่เครื่องตุ๋นเนื้อนะครับ เพิ่มข่าจักหน่อยครับ กับรากผักชีครับพี่น้อง อันนี้ตุ๋นประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมก็จั่งใส่เครื่องครับ ระหว่างนั้นก็สิมาเตรียมหอมครับ หอมแดงผมสิเจียวนะครับ หอมๆ เลย มื้อนี้ใส่หอมเจียวนำ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกแห้งครับ อันนี้ผู้ใดบ่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็พริกขี้หนูสวนครับ บุบๆ พอแตกครับพี่น้อง ส่วนหอมก็สิเจียวใส่น้ำมันเลยครับ หอมทั่วบ้านเลยครับเดี๋ยวนี้ ก่อนสิปรุง 1 ชั่วโมงผมก็สิใส่พวกเครื่องนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสจักหน่อยครับ ผงนัวครับขาดบ่ได้ อันนี้ตุ๋นต่ออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับ พอแต่ใกล้สิเสร็จเราก็ตักพวกเครื่องมันออกครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง โรยกระเทียม เอ้ย หอมเจียวจักหน่อยครับ พริกขี้หนูสวนครับ แล้วก็ผักขึ้นฉ่ายนะครับ ใส่มะนาวจักเปียงหนึ่งครับพี่น้อง แซ่บครับมื้อนี้ กลมกล่อมเลยครับ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะครับ แซ่บๆ ครับมื้อนี้